ประจำหมู่บ้านมีแก๊งพูดคุยนินทาเป็นของตัวเองลูกคนนั้นเป็นแบบนี้ลูกคนนี้เป็นแบบนั้นทุกครั้งที่ไปวัดพอถวายภัตตาหารเสร็จทุกคนก็จะมานั่งจับกลุ่มคุยกันทุกวันเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบของคนอื่นเวลาที่ไปวัดยายยุพินก็จะใส่แค่ข้าวเหนียวในภัตตาหารเท่านั้นแต่พอเวลาที่จะกลับบ้านแกจะหยิบปิ่นโตและถุงออกมาห่อคอจากจานที่เหลือของพระที่ฉันเสร็จทำแบบนี้จนติดเป็นนิสัยไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอด
โอ้ยของอร่อยทั้งนั้นมีแต่ของที่ฉันชอบวันนี้ได้กินแต่ของดีๆ
เวลาไปงานต่างๆเช่นงานศพหลังจากที่ไหว้ศพเสร็จยายยุพินก็จะเข้าครัวทันทีเพื่อที่จะไปเช็คกับข้าวว่าในงานวันนี้เจ้าภาพจะทำกับข้าวอะไรบ้างพอดูแล้วไม่ถูกใจก็จะไปติเจ้าภาพ
ทำไมไม่มีลาบเนื้อทำงานศพแบบนี้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนคนอื่นเขาล้มวัวล้มควายกันทั้งนั้น
ถึงจะไม่ถูกใจแต่แกก็ห่ออยู่ดีเอาถุงมาเองไม่มีความเกรงใจเจ้าภาพเลยแล้วห่อไม่ใช่ทีละน้อยๆห่อเหมือนจะเอากลับมาขายเหมือนจะเอากลับมากินได้เจ็ดวันไม่รู้จะห่ออะไรนักหนาวันนี้ไปงานแต่งยายยุพินแต่งตัวสวยที่สุดใส่ชุดสีทองเพื่อมาเป็นพยานรักให้บ่าวสาวใส่ซองช่วยงานยี่สิบบาทตามเคยพอมอบซองเสร็จยายยุพินก็จะมาเช็คกับข้าว
อุ้ยวันนี้มีแต่กับข้าวดีๆทั้งนั้นเลยมันต้องงานแบบนี้สิถึงจะเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อให้แม่ถึกใจคอยร้ายแบบนี้ถึกใจคอยร้าย
คนอื่นยังกินไม่เสร็จเลยป้ายุพินหยิบถุงขึ้นมาห่อของแล้วไม่สนใจสายตาคนมองในงานใครจะว่ายังไงกูก็ไม่สนใจทางเจ้าภาพได้เข้ามาต่อว่าทำไมไม่รอให้คนอื่นอิ่มก่อนถึงห่อ
ใครก็ห่อแบบนี้เท่านั้นแหละไปงานไหนฉันก็ไม่เคยโดนว่าฉันทำแบบนี้ประจำของฉันทุกงานแหละแกเป็นใครแกจะมาว่าฉันเนี่ยเจ้าภาพทำตัวแบบนี้ฉันจะไปบอกชาวบ้านให้หมดเลย
เฮ้ยมาทำให้อารมณ์เสียกำลังกินข้าวอร่อยอร่อย
จากนั้นแกก็กินข้าวต่อแบบไม่สนโลกและที่สำคัญแกก็ไปบอกชาวบ้านจริงๆก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็มีแต่แก๊งใส่ใจเพื่อนบ้านของแกนั่นแหละไม่มีการมีงานมีแต่นินทาคนอื่นวันหนึ่งไอ้ชัยถือเบ็ดจะไปตกปลาเดินผ่านหน้าบ้านยายยุพินพอดียายยุพินตะโกนด่า
โอ้ยไอ้คนบาปเอ้ยวัดวาไม่ยอมเข้ามีแต่ไปตกปลามีแต่ไปทำบาปทำกรรมแบบนี้แหละมึงถึงไม่เจริญอ่ะ
มีครอบครัวหนึ่งลูกชายกำลังจะแต่งงานได้ยินเกียรติศักดิ์ของยายยุพินมานานทั้งคู่จึงตัดสินใจไม่ชวนยายยุพินมาร่วมงานยายยุพินเห็นงานแต่งยิ่งใหญ่แต่ไม่มีบัตรเชิญถึงกับชัก
ว้ายมึงเป็นใครเนี่ยทำไมไม่เชิญกูพวกมึงทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยกูเป็นผู้ใหญ่ในหมู่บ้านทำไมมึงข้ามหน้าข้ามตากูแบบนี้วะพวกมึงอยู่กินกันไปก็ไม่เจริญหรอกเจ้าค่ะเอ้ยมาดูครอบครัวนี้เร็วๆแล้วผู้หยอกผู้ใหญ่ไม่เห็นหัวกันแล้วเด็กสมัยนี้ไม่เรียกไม่ขานข้ามหน้าข้ามตาหมดแล้ว
ยายยุพินใส่บักโทโลโขงประกาศทั้งหมู่บ้านจนชาวบ้านคนอื่นรำคาญและก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านมาคุยกับแกยายทำแบบนี้มันไม่ถูกนะเนี่ย
เฮ้ยฉันไม่สนหรอกมันไม่เชิญฉันเองฉันก็เป็นของฉันแบบนี้ปกติผู้ใหญ่บ้านมีปัญหาอะไรนักหนา
ขนาดผู้ใหญ่บ้านมาคุยยายยุพินยังไม่ฟังชาวบ้านทุกคนเริ่มไม่สนใจแกและก็ไม่ยอมพูดคุยกับแก
เฮ้ยฉันไม่สนใจหรอกฉันไม่ได้ผิดอะไรนี่เรื่องแค่นี้จะมาโทษฉันพวกที่ว่าฉันวัดวาไม่เคยเข้ามีแต่พวกคนบาปทั้งนั้น
คนเดียวที่ป้ายุพินยอมฟังก็คงจะเป็นหลวงพ่อเท่านั้นคนในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่ไม่เคยถูกนินทาแม้แต่พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ที่สุดในสามโลกยังเคยถูกนินทาใส่ร้ายป้ายสีจากคนที่ไม่เข้าใจพระองค์ทรงตรัสไว้ว่าบุคคลไม่เคยถูกนินทาไม่มีในโลกจะดีจะชั่วจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็ยังมีคนพูดถึงเพราะลมปากคนนั้นยากจะห้ามแต่สิ่งที่เราควรทำคืออย่าให้ปากของเรานั้นกลายเป็นต้นเหตุของความเดือดร้อนผู้อื่นจากนั้นป้ายุพินก็ตัดสินใจละทางโลกใฝ่หาแต่ธรรมะอนุโมทนาสาธุนะครับ